หมออรเปิดใจครั้งแรกหลังเลิกกับเกรทเผยในเรื่องจริงที่ไม่มีใครรู้มาก่อนค่ะ ปิดฉากความสัมพันธ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะสำหรับคู่พระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์กับหมออรอรอุมา ก่อนหน้านี้เกรทได้ออกมาเผยกับสื่อว่าเรานั้นคุยกันแค่สองคน คุยกันแบบไม่ได้เป็นแฟนกัน เป็นเพื่อนเป็นพี่น้องกัน มันสบายใจกว่าเยอะ ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะได้เลิกกันไปก็ได้ประมาณสักเดือนหนึ่งแล้ว คือทุกอย่างที่ทุกครั้งที่มีปัญหาเลย เราก็พยายามปรับกัน แต่มันก็ยังมีหลายอย่างที่มันเกิดความไม่สบายใจให้กับเราทั้งคู่ เราได้คุยกันแล้วลองแบบนั้นแบบนี้สุดท้ายแล้วคู่เราก็มาคุยกันอีกทีนึง ทำให้รู้สึกว่าการเป็นพี่น้องกันทำไมมันคุยกันแล้วมีรอยยิ้มมากกว่า ซึ่งสาเหตุที่ต้องยุติความสัมพันธ์ก็ด้วยเรื่องของเวลาส่วนหนึ่ง และด้วยเรื่องทัศนคติอีกส่วน ซึ่งไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไร แต่เป็นเพราะว่าระยะเวลาการทำงานของแต่ละคนนั้นมันต่างกันค่ะ และบางทีด้วยตัวเกรทเองทำงานก็ทำให้เรื่องเวลานั้นปรับตัวไม่ได้ เลยทะเลาะกันบ่อยขึ้น ล่าสุดหมออรเปิดใจครั้งแรกกับสื่อค่ะ โดยบอกว่าหลังจากที่เลิกลากับเกรทหมออรบอกตอนนี้เป็นพี่น้องที่ดีต่อกัน ยังคงพูดคุยกันเรื่อยๆ ที่เลิกกันในเรื่องของคนสองคน หลังจากที่ลดสถานะแล้วรู้สึกเข้าใจกันมากขึ้น เราจบกันด้วยดี และจุดที่สบายใจทั้งสองฝ่าย คือจุดที่เราเป็นพี่น้องกัน ตอนนี้ก็ขอโฟกัสที่เรื่องงานด้วยกันทั้งคู่ แต่ยังพูดคุยกันปกติไม่ได้มีปัญหากันค่ะ